มายแอนนัท
วายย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 ายวะ
เฮ้ยโอ
โอ้ยหล่นแบบนี้บ่อยๆบันนี่ต้องเป็นลิซี่ดวงทวารหนักแน่นอนเลย
้ย โอ้ยฉันว่าฉันน่าจะเป็นไส้เลื่อน
วาย โอ้ยชายเกิลฉันก็ว่าจะเป็นไส้เลื่อนเหมือนกัน เอ๊ะว่าแต่ไส้เลื่อนคืออะไรอะเห็นชายเกิลจะเป็นฉันเลยเป็นด้วย
<laughs> เอาจริงไส้เลื่อนฉันไม่น่าจะเป็นได้นะ
ทำไมหรอ
มันน่าจะเป็นได้แค่ในผู้ชายหรือเปล่าน่ะ
ไอ้ผู้หญิงก็เป็นได้ชายเกิล
เท่าที่ฉันจำไม่ผิด เอาเหรอ
บันนี่ทำเป็นไม่รู้เรื่องอย่างนั้นแหละเดี๋ยวบันนี่จะอธิบายให้ฟังนะไส้เลื่อนคืออะไรไส้เลื่อนก็คือคล้ายๆกับไส้อั่วที่มันปิ้งไฟกินแล้วอร่อยว้ายตายแล้วไม่ใช่ชายเกิลเธอก็ไม่ห้ามฉันเลยอร่อยเฉย
ไส้เลื่อนคือ <laughs> โอ้ยตอนแรกนะฉันก็คิดว่าตับไตไส้พุงข้างในฉันคงเลื่อนอยู่น่ะไส้เลื่อนน่ะ
ไอ ชายเกิลไส้เลื่อนคือการที่ลำไส้เราน่ะมันมีพังผืดยึดเกาะอยู่แล้วคราวนี้เวลาเรากระโดดหนักๆอย่างเงี้ยลำไส้เราอ่ะไอ้ตรงที่เป็นพังผืดอ่ะมันจะฉีกขาดพอมันฉีกขาดจะไม่ลำไส้มันไม่มีอะไรที่ให้คอยยึดคอยพยุง
เออ
ทำให้ลำไส้อันนั้นอ่ะมันเคลื่อนตัวลงมา
มันก็เลยเรียกว่าไส้เลื่อนใช่ไหมล่ะ
ใช่แต่ถ้าไส้อั่วอร่อยเฉย
<laughs>
มีความรู้เฉยเลยวันนี้
โอ้ยแล้วถ้าเป็นไส้ทอดน่ะ
ไส้ทอดก็อร่อยเหมือนกัน ถ้าไส้ย่างล่ะชายเกิล
<laughs> ไส้ย่างก็อร่อยฉันว่าวันนี้เราน่าจะหิวนะ
วายเราหิวแล้วไปกลับบ้านดีกว่าว่าแต่เรา
ไปไปไปเออ
ลืมไปเรากลับไม่ได้นี่นา
เราเพิ่งโดนดูดเข้ามานี่
ช่วยด้วยทุกคนบันนี้จะออกจากไงดีอ่ะ
เฮ้ย เราต้องหนีอะไรในเขาวงกตอีกแล้วเนี่ย
นั่นนะดีบันนี่กลัวกลัว
บันนี่ฉันว่าเราต้องจับตาดูประตูปีศาจตรงนี้เอาไว้นะ
ใช่ฉันก็จับตาดูดีๆเลยอย่าให้มันออกมาเด็ดขาด
ฉันขอเตรียมปืนแป๊บฉันจับตาดูแล้ว
ตัวอะไรออกมาฉันก็ยิงเลยนะ
ได้เลยสิเฮ้ยมันมาแล้วนั่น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 เฮ้ยมันคืออะไรนะ
ชายเกิลมันแค่ไก่เธอจะไปยิงมันทำไม
โอ้ยก็เห็นเธอบอกว่าอะไรมาก็ว้ายฉันโดนไก่จิก
ว้ายไก่จิก ไก่จิกชายเกิลอุ้ยมันจิกฉันด้วยชายเกิลมาสิมาสิเจ้าไก่
นี่มันไก่ไหมครับนี่นะ
เอาดิมาดิไปไหนละ ชายเกิลไก่หายไก่ไปไหนแล้วเนี่ย
นี่ไงไก่อยู่นี่ตายซะเถอะตายซะเถอะ
มาสิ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 ฮ่าตายแล้วนี่แน่นี่แน่นี่แน่
ฮ่าบันนี่ไก่ตายแล้ว
สมน้ำหน้ากะลาหัวเจาะกะลาหัวเจาะกะลาหัวอะไรนะ
อุ้ย กะลาหัวเจาะ
อุ้ยชายเกิล
เอ้
เฮ้ย
ยเฮ้ย
ชายเกิลพวกนี้มันคือซอมบี้นี่
ทีม Minecraft มาทั้งทีมเลยหรือเปล่าเนี่ย
จริงด้วยชายเกิลฉันว่าเรารีบจัดการมันก่อนเลย
โอ้
อย่าว้ายวันนี้ไม่รอด
นี่แน่โอ้ยิงไม่โดน โอ้ ย ใช้ก็จัดการได้แล้วหนึ่งตัว
ดีมากชายเกิลจัดการต่อไป
เฮ้ยเหลือทางโน้นอีก โอ้ยกระสุนหมดรอเติมแป๊บรอเติมแป๊บนี่แน่
เก่งมากชายเกิล
เย่เย่เย่
มันจะกินศพบันนี่ชายเกิลช่วยด้วย
ตัวหนึ่งน่ะ ฮ่าฮ่าทีเดียวเอาอยู่
ปลุกบันนี่ด้วย
ไปเร็ว
ยายชายเกิล
โอ้ย
เมื่อกี้บันนี่ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้จากประตูด้วย
โอ้ยเธอได้ยินอีกแล้วเหรอ
มันดังแบบ ทุยอย่างเงี้ย
ฉันว่ามันเสียงในท้องเธอหรือเปล่าน่ะ
ท้องฉันไม่ได้ร้องอย่างนี้นะชายเกิล
ท้องเธอร้องยังไงขกขักขกขักขกขักอย่างนี้หรือเปล่า
ท้องฉัน
<laughs> ใครเคยได้ยินเสียงท้องตัวเองบ้างอ่ะชายเขาได้ยินอย่างบ่อยเลย
ชายเกิลฉันว่า เธอไม่ได้ยินเสียงจริงเหรอ
เอ๊
ข้างหลังเธอน่ะชายเกิลเฮ้ยมันออกมาเรื่อยๆเลยดูด
นี่มัน ซอมบี้
ว้าย
โอ้ เราต้องจัดการมันเราต้องจัดการมันยุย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 
เราต้องจัดการมันจริงเหรอชายเกิลโอ้
เฮ้ย
ตัวใหญ่ก็มา
ใช่โอ
เฮ้
้ โอ้ยกระสุนหมดนะ
ย ทำไงดีชายเกิล
วันนี้ฉันว่าเราแย่แล้วเนี่ยกระสุนฉันไม่หมดเอ้ยกระสุนฉันหมดไปแล้วนะ
กระสุนเธอไม่หมดก็ยิงไปสิ
โอ้ยฉันพูดผิดกระสุนฉันหมด
อย่า
โอ้ย
ชายเกิลฉันว่ามันมาเยอะขนาดนี้เราต้องถอยลงว้าย
ว้าย
ชายเกิ
โอ
ล้
ฉันโดนไฟ
มา
บันนี่
เวียงกลับไป
บันนี่ว้ายบันนี่เธอเอาฉันเป็นเหยื่อล้อมันล้อมันมาแล
<laughs> จัดการชายเกิลเลย
้ว
อ้าวชายเกิล
นี่เราวิ่งหากันในเขาวงกตมานานมากเลยจนกว่าจะเจอกันเนี่ยบันนี่
เฮ้ยใช่ด้วยชายเกิลฉันว่าเราทำอะไรไม่ได้แล้วแหละมันมาเรื่อยๆเลยเจ้าซอมบี้น่ะชายเกิลฉันว่าเรารีบ่ขึ้นไปบนหอคอยดีกว่าเพื่อสังเกตการณ์นะ
ใช โอเค
นำเลยนำเลย
โอ้ยฉันวิ่งไปทางไหนฉันก็เจอแต่ Zombie Minecraft ทั้งนั้นเลยนะ
จริงด้วยชายเกิลฉันก็เหมือนกันนี่ดีนะที่เราต่างแยกย้ายกันมากว่าจะมาถึงตรงหอคอยนี่ก็เล่นเอาลำบากเหมือนกันนั่นเนี่ย
ใช่
หุยทุกคนเป็นกำลังใจให้บันนี่กับชายเกิลได้นะครับด้วยการกดไลค์กันเข้ามาว้า
ว้ายบันนี
ย พูดเพ่ลินไปหน่อย
<laughs> เธอมองทางด้วยสิบันได้เขาวงกตอันนี้มันไม่มีกำแพง
โอ ย ใช่มันอันตรายมากเลยโอ้ยในที่สุดก็ถึงข้างบนละชายเกิล
ให้เธอจะอบนะ ว้า
ว้าวนี่มันซอมบี้เต็มไปหมดเลั
ว ซอมบี้ไหมคร บ
ย
ถ้ามันเยอะขนาดนี้เราจะกลับบ้านได้เหรอบันนี่
นั่นนะสิชายเกิลและประเด็นคือดูตรงประตูข้างล่างสิ
นะ
ว้ายบันนี่ลอ้น
เอ ยบันนี่เธอหล่นอีกแล้วนะ
อ้ายซอมบี้ไล่บันนี่อ้าย
เอ้ยเธอยังมีชีวิตอยู่ดีไหม
มีชายเกิลช่วยด้วยมันไล่มาแล้วนี่แน่ตายซะเถอะนี่
เฮ้ย เฮ้ยบันนี่เธอรีบขึ้นมา
ชายเกิลฉันว่าเราต้องสร้างอาณาจักรของเราอยู่บนนี้แล้วแหละจนกว่าจะหาวิธีกลับบ้านได้
ได้เลยบันนี่ว่าแต่เราจะสร้างอาณาจักรยังไงนะ
ไอ้คอยดูแล้วกันนะ
99 วันผ่านไปซอมบี้กับยิ่งทวีคูณขึ้น
ไอ้ชายเกิลนี่ก็ครบวันที่ 99 แล้วนะ
ใช่บันนี่เรายัง
โอ้ยดีนะที่เจ้าตัวใหญ่มันใช้เวลาเดินนานกว่าตัวอื่นจากตรงนั้นมาถึงนี่ 90 กว่าวันแน่
ออกไปไหนไม่ได้เลยนะ
ใช่ส่วนข้างล่างนะโอ้โหเจ้าตัวเล็กเดินกันยัวเยียยัวเยียเต็มไปหมดเลยเราลงไปไม่ได้เลยนะเนี่ยชายเกิล
นี่เราก็รอมา 99 วันแล้วไม่เห็นมีใครมารับเราที่เขาวงกตเลยนะ
ใช่ แต่อย่างน้อยก็ดีนะบันนี่ได้วางอุปกรณ์เป็นเครื่องกีดขวางซอมบี้ไม่ซอมบี้ขึ้นมาเวลาซอมบี้เดินเข้ามาก็จะติดอย่างเงี้ยไอ้เดินไม่ได้
เฮ้ยมันดีมากเลยบันนี่
ใช่มันต้องดีสิชายเกิลไม่อย่างนั้นเนี่ยเราก็คงโดนซอมบี้กินไปแล้วส่วนพวกเก้าอี้อะไรพวกนี้บันนี่ก็ไปหักมาจากชั้นใต้ดินของเขาวงกตเฮ้ยจะทำยังไงดีอะชายเกิลซอมบี้ตัวใหญ่ก็เดินมาใกล้ถึงแล้วด้วย
ฉันว่าก่อนจะถึงวันที่100เราต้องมีมาตรการจัดการกับมันแล้วแหละ
ต้องทำยังไงเหรอ
ใช้อาวุธทั้งหมดที่เรามีไงบันนี่
ว่าแต่เรามีอาวุธอะไรบ้างอะชายเกิล
ขอดูแป๊บนะเว้ยมาได้ไงเนี่ย
เฮ้ยมาจากไหนเนี่ย
เฮ
ยายชายเกิลระเบิดเมื่อตะกี้เราต้องวิ่งจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนอีกใช่ไหมเนี่ย
้ย ใช่บันนี่เธอมองไปที่อาคารที่เธอสร้างสิไฟไหม้เต็มเลย
อุ้ยไฟไหม้ไปหมดแล้วอุ้ยแล้วซอมบี้เต็มไปหมดเลยฉันได้ยินเสียงว้ายเราโดนเคลี้ยง
เว้ยมันปา
ชายเกิลจะโดนเคลี้ยงตกข้างล่างแล้ว
เอ้ยบันนี่เธออยู่ตรงไหนหรือว่าข้างล่างมันจะปลอดภัยกว่านะบันนี่
อย่างนี้ ข้างล่างปลอดภัยไปไปไปวิ่งวิ่งวิ่ง
เร็ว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 
เสียงซอมบี้โหยหวนเต็มไปหมดเลยชายเกิล
ใช่ใช่
ไอ
ฉันหวังว่าเราจะวิ่งไปแล้วไม่เจอซอมบี้ข้างหน้านะ
จริงด้วยชายเกิลว้า
เฮ้
ย
ย
น่ากลัวมากเลยรอบนี้เว้ย
อย่าบอกนะว่าเธอเจอ
ไม่เจอชายเกิลแต่ได้ยินเสียง
ฉันแหละกลัวจริงๆเลย
เตรียมปืนเลยชายเกิล ถ้าเกิดเราเจอเราจะยิงมันชายเกิลฉันลืมไปอย่างหนึ่ง
เฮ้ย ลืมอะไร
เราขึ้นข้างบนไม่ได้
ไปเพราะมันมีกับดักของเธออยู่นี่นาบันนี่
ถูกต้องวายกับดักที่จะกันวายเจอแล้วตัวหนึ่งนี่นะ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 
เฮ้ย โอเค
โอ้โห ตกใจตกใจ
หุยเลือดซอมบี้มันสีดำเลยน่ะ
ใช่เราต้องรีบเคลียร์ทางอุ้ยข้างบนชายเกิล
ยา
นี่แน่
โอเค
นี่ด้วยอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ย จัดไปไปต่อเลย
โอ้ยตรงนี้ตัวหนึ่ง
ฮึบฮึบ โอ้ซื้อหมดอย่า
อุ้ยตัวเล็ก
เอ้ย
ว้าย อุ้ยตัวใหญ่
นี่นะ
นี่แน
นั่นนั่นโอ้
่ น่ากลัวมากเลย
ว้ายบันนี่ฉันเจอทางนี
ชายเกิลอ้ยู่ไหน
เอ้ยฉันวิ่งตรงไปจากเมื่อกี้แหละว้าวฉันเจออีกเต็มเลยบันนี่
อุ้ยเต็มไปหมดเลย วันนี้มาแล้ววายเคลี้ยงเรา
โอ้ย เฮ้ยนี่แน่
ชายเกิล
บันนี่เธอยังอยู่ดีอยู่ว้าว
เราโดนเคลี้ยงไอ้ตัวเล็กตัวเล็ก
โอ้ยฉันยิงผิดเธอมาขวางฉันพอดีนะฉันยิงหัวเธอไปแล้วนะเมื่อกี้ นี่ว้า
นี่แน่ นี่แน่
เฮ้ยทีนี้เราไม่มีบันนี่เธอเอามาลงมา
อย่า
นี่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 นี
นี่แน่นี่แน่โหชาย่เกิลดูหน้าฉันสิ
ว้ายเธอโดนเลือดซอมบี้น่ะดำเต็มไปหมดเลย
เอ้ยทำไงดีอ่ะ
บันนี่ฉันว่าเราใกล้ถึงหอคอยแล้วเรารีบไปหอคอยก่อนดีกว่า
ไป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 แต่ว่าถึงแม้จะถึงหอคอยเราโอ้ยไอ้เจ็บ
ว้า ย เอ้ยมันมาแล้วว้าวว้าวว้าย
โอ้ยโอ้ยชายเกิลฉันเข้าไม่ได้
ว้ายฉันโดนรุม โอ้
ชายเกิลอยู่ไหนวันนี้จะไปช่วยอุ้ยวันนี้ไปช่วยไม่ได้เลย
นี่นะ ว้าว ฉันโดนลุมอยู่ทางนี้บันนี่ อุ้ยรอบตัวฉันเลยนะ
เราทำอะไรไม่ได้แล้วชายเกิลนอกเสียจากบันนี่มีทางรอ้ดทางเดียวชายเกิลเธอจะเอาด้วยไหม
เย ย เอาทุกอย่างเลยบันนี่ตอนนี้ฉันไม่ไหวจะเคลียร์กับซอมบี้แล้ว
นี่แน่
ว้า
ชายเกิลรอดไหม
ว ฉันรู้สึกว่าฉันโดนไฟคลอก